อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับกับเซิร์ฟ
อย่าเพิ่ง
The Q Date นะครับ ซีซั่นสี่ เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้วอสามสามระหว่างแก๊ง AFTERSHOCK กับเซน เซน เซนเซน
ซี เอส ดีซี ดี
โอเค
ซี เอสดี
อ่ะนะครับตอนนี้ระหว่างทีมแอตเต้กับแอตเคนะครับอ้าวเราจะพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้
อย่าเพิ่งยังไม่ได้เสกปืนเลย
สามสองหนึ่งบวกแล้วครับ
บวกครับเอาบวก บวก
บวกดีครับ อ๋อ ยังไม่พร้อมนะครับ ฝั่งแอตเต้ยังไม่พร้อมนะครับ ขอประทานโทษครับ เขาบอกยังไม่พร้อม
ฝั่งแอตเต้คือฝั่งอะไรนะ
เดี๋ยวผมจะเสกอ๋อขอประทานโทษครับ รอสักครู่
พี่เคฝั่งแอตเต้คือฝั่งอะไรนะ
ฝั่ง
Aftershock เหรอ
ซี เอส ดี ครับ ซี เอส ดี
ซี เอส ดีละ
ฝั่งผมอ่ะฝั่งฝั่งผม ซี เอส ดี ฝั่งนู้น AFTERSHOCK ครับ
ดี AFTERShock ซี
โอเค ของผมฝั่ง AFTERSHOCK
เอส ดี
พร้อมละพร้อมละพร้อมละ
ครับ AFTERSHOCK ได้แก่ชื่อเป้กากนะครับ แล้วก็ปานี่ แล้วก็หกสิบสี่บีทนะครับ นี่ครับ
มาดูชื่อ
เอาแล้วนะครับ
โอเค
กัน มาดูชื่อกัน
พร้อมแล้วนะครับ
อ่า พร้อม พร้อม
โกโก้แล้วครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ใส่กันแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาผมไม่เกี่ยวครับ อ้าว <laughs>
เอาละครับ เอาละครับ ยังไงไอ้รู้สึกว่า หกสิบสี่ บีทจะไม่มีปืนนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้ว
เอาละครับ
เอาละครับระวังนี้
เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้ เอาละครับ สองสองครับ ตอนนี้เหลือสองสองแล้ว
ยังไง ยังไงยังไง
อ้าวอ้าว
ยังไง
ซี เอส ดี
ยังไงครับ
ยังไงยังไงครับ
ใครใครชนะครับ ใครชนะครับ
ซี เอสดี
AFTERSHOCK AFTERSHOCK เสียอีกหนึ่ง และแล้วทีมชนะก็เป็น
ซี เอส ดี
ซี เอสดีชนะครับเออ
โอเคครับ เหลือสองท่าน The winner ของเรา ราชาแก๊งเกิลไปเลยครับ ตอนนี้ได้แก่ ตอนนี้ได้ราชาแก๊งเกิลแล้วนะครับ
เนี่ย
ราชาแก๊งเกิลครับ
เฮ้ยเขาเป็นเกิลอยู่แล้วพี่เคนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้พี่เคยังมีอีกแก๊งนึงพี่เคปลดปลดไปก่อน
ไปแล้วไปแล้วให้ไปก่อนให้ไปก่อน
เนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราชิง
อ่าขอจบการรายงานแก๊งวอสามสามเท่านี้นะครับ